เสียงอ่านหนังสือ Scientific Advertising กลยุทธ์การตลาดสร้างตำนาน รากฐานของบริษัทยักษ์ใหญ่นับไม่ถ้วนในปัจจุบัน เขียนโดย คราว ซี ฮอปกินส์ นะครับ แปลโดยอาจารย์เจตนะครับ หรือที่จำง่ายๆที่รู้จักกันคือ Ohmpiang มาร์เก็ตติ้ง นะครับ ผมจะอ่านตั้งแต่บทนำเลยนะครับ นักการตลาดผ่านมาเขียน ก่อนที่จะเริ่มต้นอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมอยากจะขอให้คุณ ลืมทุกอย่างที่เคยเรียนรู้มาเกี่ยวกับการทำการตลาด ซึ่งผมรู้ว่าสิ่งที่ผมขอให้ทำนั้น มันค่อนข้างท้าทาย แต่ทั้งหมดทั้งสิ้น ก็เพื่อประโยชน์สูงสุดที่คุณจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือโบราณ มีอายุ หนึ่งร้อย ปี ถูกเขียนขึ้นจากนักการตลาด ที่ใช้วิธีสมัยนั้นในการทำงาน แต่มนต์ขลังของหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เสื่อมคลายแม้แต่น้อย ทุกอย่างที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ยังคงใช้ได้ผลน่าอัศจรรย์ จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ได้บอกมาเล่าเรื่องราวความสำเร็จ และไม่ใช่เพื่อนำเสนอทฤษฎีเพื่อตีแผ่ความชาญฉลาดของผู้เขียนแต่อย่างใด แต่เป็นหนังสือที่บ่งบอกวิธีการทำการตลาดที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดโดยละเอียด ย้ำอีกทีนะครับ แต่เป็นหนังสือที่บ่งบอกวิธีการทำการตลาดที่ทรงประสิทธิภาพมากที่สุดโดยละเอียด ผมเองแม้จะมีประสบการณ์แปลหนังสือมาหลายเล่ม แต่ต้องยอมรับว่าการแปลหนังสือเล่มนี้หนักหน่วงที่สุด และใช้เวลามากที่สุด เพราะการบิดเบือนสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อแม้แต่นิดเดียว อาจเกิดผลกระทบต่อผู้อ่านได้ หนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่เดวิด โอกิลวี ผู้ก่อตั้งบริษัทโฆษณาระดับโลก บังคับให้พนักงานใหม่ทุกคนอ่านคนละเจ็ดรอบก่อนเข้าทำงาน ไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม ว้าว ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย หรือนักการตลาดอัจฉริยะอย่าง Jay Ubraham ผู้อยู่เบื้องหลังนิตยสาร Entrepreneur และเป็นที่ปรึกษาการตลาดให้แอนโทนี โรบินยอมรับว่าเขาอ่านหนังสือเล่มนี้เกิน ห้าสิบ รอบแล้ว อู้ ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย สุดยอดมากเลย ตัวผมเองอ่านครบเจ็ดรอบตั้งแต่ก่อนตัดสินใจแปลหนังสือเล่มนี้ แต่เพราะอานิสงส์จากการแปลหนังสือเล่มนี้ทำให้ตอนนี้อ่านเกินเจ็ดรอบแล้ว ผมไม่สามารถหาคำอธิบายได้ว่าทำไมต้องอ่านหนังสือเล่มนี้หลายๆรอบ พอๆกับที่หาคำอธิบายไม่ได้ว่าทำไมทุกครั้งที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ผมถึงได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงาน ทั้งๆที่บางครั้งไม่ได้เข้าใจเนื้อหามากนัก แต่สิ่งหนึ่งที่สามารถบอกได้ก็คือ รายได้ของผมเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่อ่านหนังสือเล่มนี้ เป็นรายได้จากการที่นำหลักการตลาดที่ได้รับไปใช้ในธุรกิจจริงๆ เป็นเวลา สาม ปีมาแล้วที่ผมใช้หนังสือเล่มนี้เป็นรากฐานในการทำการตลาดอย่างเคร่งครัด ทั้งๆที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้วิ่งตามทุกวัน แต่หัวใจของการทำการตลาดที่ได้จากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาที่แปลหนังสือเล่มนี้ผมรู้สึกเสียดาย เสียดายที่เล่มนี้ไม่เคยถูกแปลเป็นภาษาไทยมาก่อน และเสียดายแทนเจ้าของธุรกิจที่เจ็บตัวจากความมักง่ายของนักการตลาดที่ทำทุกอย่างเพื่อคำชม แทนที่จะทำเพื่อผลลัพธ์ นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอเพียงคุณลืมทุกอย่างที่เคยเรียนรู้มา และเปิดรับทุกอย่างจากหนังสือเล่มนี้ คุณจะมีมิติของการทำธุรกิจที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง Ohmpiang เจษฎาวีระบุญชัย หรือ Ohmpiang มาร์เก็ตติ้งนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจารย์เจตท่านเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะครับ เป็นธีรธรจิระธนายโรจน์นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ก็คือท่านเดียวกันนะครับ